การท่าเรือนะครับแล้วก็วิโรโซรี่นะครับ หมายเลข7บราซิลนะครับ
เกมกำลังจะเริ่มครับ นัดแรกของการแข่งขันเลข2นะครับ ทีมเยือนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับชุดสีเข้มนะครับเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มเกมบุกจากซ้ายไปขวา วันนี้นี่ได้ดูนักเตะใหม่กันหลายคนเลยนะครับ ครับนฤบดินทร์ลูกนี้เปิดอ้าวแม่ เจตนานี่ไม่รู้เปิดหรือยิงเหมือนกันครับแต่ว่าเกือบกลายเป็นของดีนะครับ
เติมขึ้นมาของนฤบดินทร์ครับดูโฉบถึงพักอกแล้วตวัดยิงเข้ามาเลยครับโอ้โหบอลไปโดนคานบนนะครับ
เป็นจังหวะบอลได้เปรียบของบุรีรัมย์นะครับสัสลักษณ์ช้า เจอกิเกลินาเลสครับปั๊มออกมาแล้วครับบอลอยู่ที่ตาอัวแตะแล้วจะวิ่งแซงเอาแซงด้วยครับตาอัวลองซัดลูกนี้โอ้โห มาคนเดียวครับเกือบ 1-0 ครับบอลหลุดเสาไป
เปิดผิดไปเองครับดูครับโอ้โหมีความเร็วด้วยนะครับโอ้โหวิ่งไม่ทันนะครับแล้วเลือกยิงใกล้เคียงมากครับ ตาอัว สนามดูจะสมบูรณ์ด้วยนะครับวันนี้
บุรีรัมย์ไม่หยุดเล่นนะครับยังไปต่อแล้วแทงมาช่องนี้ ไม่มีธงครับเล่นไปก่อนบอลที่บิโซลี่ คืนกลับมาครับสัสลักษณ์ 1-2 กับทางคาซิสแล้วเปิดจัดมาคาซิสเบิ้ลลูกนี้แล้วได้จริงโอ้ไปตรงตัวนนท์ครับ
ยิงตรงกรอบนะครับ ดูครับให้มาแล้วตวัดยิงเลยครับบิซูรี่ ครั้งแรกที่ยิงชนคานนะครับของนฤบดินทร์
ยังเก็บได้ครับ มาที่อัครพงศ์ ให้ตาอัวไหลต่อซีโร่ตรงกลางเปิดมาลูกนี้เอ้าบอลแล้วต้องระวังโอ้โห
ตรงนั้นเนี่ยมีผู้เล่นของลำพูนอยู่ด้วยนะครับดู จับแล้วคิดว่าโอ้โหธีรทร
อย่างได้ทุ่มครับลีนาเลสให้ที่ออสมัน คือลีนาเลสไม่มีธงเปิดมาลูกนี้เอ้าแล้ววิ่งมาจริงโอ้โห แปด้วยซ้ายครับอัครพงศ์ไปตรงตัวศิวลักษณ์นะครับ
ลูกแล้วนะครับ ชื่ออาจจะไม่บิ๊กเนมแต่ผลงานดีนะครับแปรลูกนี้ มันตรงตัวทาง
นฤบดินทร์ครับ สุภชัยยังขึ้นไม่ได้ เบิ้ลมาตรงนี้อ้าวโดนอัดจากด้านหลังผู้ตัดสิน ให้ฟาวนะครับ
กระแทกใส่ด้านหลังนะครับแล้วก็ ผู้ตัดสินให้เป็นฟาวล์นะครับเนี่ยครับ เข้ามากระแทกจริงๆนะครับ โอ้โหเข่าลอยมาเลยครับ โอ้ค่อนข้างหนักนะครับเล่นตรงนี้ ของบวร
บอลที่กิเกลินาเลสเปิดฉลับ แล้วธีราทรเก็บได้เจอกับเนเกบ้าโอ้โหเนเกบ้า โดนไหมเหลืองมารอเลยครับโอ้โห
จริงๆครับเรเกบ้า ดูธีรทรพาหนีมาแล้วชนก่อนครับชนแล้วไปรวบแบบนี้ก็โอ้โห โดนไม่เหลือนะครับนี่ครับ
เป็นคิสปิมครับเปิดข้ามมาให้นฤบดินทร์ เปิดเข้าในมาลูกนี้สัสลักเกี่ยวลงแล้วกลับตัวยิงบอลฉลับไม่ตรงกรอบครับ
ยิงตวัดก็ไม่โดนใครด้วยนะครับ บอลเนี่ยครับข้ามฟากมานฤบดินทร์เปิด เกี่ยวได้แล้วยิงสวนเข้ามาเลยโอ้โหเกือบจะมี
ใจผลงานลูกทีมสักเท่าไหร่นะครับอเล็กซานเดกามาคิสปิมเบิร์นให้สัสลัก มองด้านในแล้วก็จอดมาลูกนี้สุภชัยมงเช็ดอาแล้วครับโอกาสของบิโซลี่ได้สัตว์ลูกนี้โอ้โหบอลข้ามคานครับสุภชัยที่ผายมือขอบอลทางเสาไกล
ลองดูบ้างนะครับแต่มันก็ยังเหินขับคันออกไปมงชงมาให้ครับเนี่ยจับแล้วมันมีพื้นที่ครับ แต่ข้างในครับ สุภชัยใจเด็ดเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเขา
โอ้แต่แกเข้าบอลนี่ไม่มีเบรกไม่มียั้งเลยครับแต่ละช็อต โอ้ออสมันพลิกหนีโคสิตมาสวยให้ตาอัวเจอกับธีรทรตาอัวเปิดลูกนี้เสาไกลโอ้โหเกือบจะถึงสี่โลดครับ สัสลักเบิ้ลให้ธีรทรเอาครับทะลุขึ้นมาทางซ้าย มีบวรขวางอยู่นะครับ หลบบวรมาได้แล้วก็เปิดเรียดลูกนี้สวยมากเขาซิสมองด้านในเขาซิสล็อกอีกทีหนึ่งเขาซิสหาเหลี่ยมอยู่เขาซิสได้จริงลูกนี้โอ้โห นนท์ครับ super save ปัดทิ้งเอาไปได้ครับแต่ว่าส่วนหนึ่งคือมันตรงตัวด้วยนะครับ
ที่เรียกได้ว่าไม่มีใครเอาอยู่ด้วยนะครับดูครับ เปิด ดูครับเนี่ยหลบมาแล้วเลี้ยงตัดเข้ามายิงโอ้โหคือยิงวางเท้าดีแล้วนะครับ มันตรงตัวทางนนท์ม่วงงามด้วยนะครับที่ก็ขยับ
ธีรทรให้ไปคิสปิมเปิดจังหวะนี้สุภชัยยิงโอ้โหมีตัวบล็อกครับ แล้วกระตุกล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับบอลที่ออสมัน เอาครับมีตาอัว speed มาแล้วแต่เหมือนจะล้ำไม่ให้ยังไงครับทางขวามีฝากไปที่เนเกบ้า เปิดจัดมาลูกนี้ชาร์จไม่ถึงครับโอ้โห
เล่นกันตามสเต็ปเลยครับโอ้มีโอกาสล้ำเหมือนกันนะครับ ออกตัว เหลื่อมนิดนึงนะครับเปิดผ่านมาได้ครับเนเกบ้าพยายามจะวิ่งเข้ามาชาร์จตรงนี้เนี่ยไม่ถึงด้วยครับ นานๆทีจะมีโอกาสสวยๆแบบนี้ในงาน
เปิดเจ้าครับแล้วก็ผู้ตัดสินนะครับเป่าจบเกม 45 นาทีแรกนะครับฟุตบอลรีโวไทยลีกครับที่สนามแม่กวงสเตเดียมนะครับลำพูนวอริเออร์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่0-0ครับถือว่าเป็น ลำพูนจะเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มเกมนะครับเปลี่ยนมาบุกจากซ้ายไปขวา ครึ่งแรกนี่ยันอยู่นะครับ สิโรจน์หนีสุภชัยมาได้ แต่หลบนฤบดินทร์ไปแล้วครับหาแล้วครับมองด้านในด้านในมีตาอัวมีอัครพงศ์สิโรจน์ยังไปเองไหลมาลูกนี้จริงแล้วโอ้โห
ดูครับ ลากมาแต่งจะเปลี่ยน
ปาดมาเสาแรกได้โขกเรียบร้อยเลยครับ 1-0 ไปแล้วครับ โอ้โหมงเช็ดทั้งเสาแรกครับสลาวุธอินแป้น
ดูอีกทีครับ เปิดมา เนี่ยครับโอ้โห เสาแรกที่วิ่งเลยไปแล้วโหม่งเปลี่ยนโอ้โหกลับหลังมา ดูครับสะบัดโหม่งกลับหลังนี่ครับ บอล หมดสิทธิ์ที่ศิวรักษ์เทศสูงเนินจะเซฟได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับโอ้โหโดนเฉือนๆครับด้านหลัง โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับ 1-0 ครับลำพูนขึ้นนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยอริสเดกาม่าอีกแล้วนะครับ กาม่าเนี่ย คุมลำพูนขออภัยคุมเจอกับบุรีรัมย์ก่อนหน้านี้11 ครั้งนะครับกลับไปเจอเนี่ย
จากลูกตั้งเตะนะครับแล้วเนเกบ้าทิ้งยาวสีโรดปล่อยบอลเลยครับยังตามมาเล่นโอ้โหแล้วก็หลบนฤบดินทร์สีโรดซัดเลยลูกนี้บอลไปเข้ามือศิวรักษ์ครับ อ้าวให้มาตรงนี้อ้าวเหลี่ยมเป็นของคริสปิมครับ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแต่มาเป่าฟาวจังหวะของสลาวุธอินแป้นนะครับ อู่และแจกใบเหลืองให้กับสลาวุธด้วย
ครับ ดูครับจังหวะก่อนหน้านี้ครับ มีกระแทกนิดนึงนะครับ แต่ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรคริสปิม เนี่ยแตะบอลหนีไปแล้วครับ อาจจะมองว่า
มีคริสปิมกับธีรทรเป็นคริสปิมปั่นเลยครับแต่ว่าบอลโด่งข้ามคานนะครับ
เป่าสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ ดูครับบอลเหินข้ามคานออกไป
ทิ้งยาวมาเอามงมาลูกนี้อาครับปิโซลี่ถึงแล้วจริงโอ้โหไม่เข้าครับ อุตส่าห์เลยว่าสปีดถึงบอลก่อนได้ซัดด้วยขวาครับ
โอ้โห บอลผ่านหน้าปากประตูไปครับ ดูครับ ชงมาแล้วยิงตวัดจังหวะแรกเลยครับโอ้โหมุมนี้
ถูกมาครับ เล่นยากครับปิโซลี่แต่ว่ายังไปได้เปิดลูกนี้ บอลถึงธนกฤษพักอกแล้วซัดเอาแปะอูจะเข้าอยู่แล้วโดนสุดท้ายเข้าจนได้ครับ แต่เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีจังหวะอะไรล้ำหน้าหรือเปล่าครับแต่ว่า 1-1 ไปแล้วครับบุรีรัมย์ตีเสมอจากสุภชัยใจเด็ดครับ
โอ้โหยิงลูกนี้ของสุชัยใจเด็ดยิงทีแรกไม่ติดนะครับบอลมาเข้าทางลูกสองนี่ต้องหักข้อยิงเลยนะครับ ประตูที่10ของสุภชัยใจเด็ดแต่ธนกิจครับจุดเริ่มต้นที่เขาเนี่ยเอาบอลลงมาแล้วยิงไปก่อนนะครับ ดูครับ โอ้โหนี่ครับ ความนิ่งในกรอบเขตโทษ
ตรงนี้ไม่มีอะไรโอ้โหแล้วคือซิโซโก้ก็อุตส่าห์ถอยไปยืนคุมเส้นแล้วนะครับคือบอลมันน่าจะเข้าตั้งแต่จังหวะแรกครับ
ครับ เดี๋ยวครับโอ้โห
แต่ก็ต้องชมปฏิกิริยาของสุภชัยโอ้โหหักคอลูกนี้ถือว่าหักคอยากนะครับ
แล้ว ดูยิงตรงนี้ก่อนนะครับแล้วหักข้ออีกทีหนึ่งโอ้โหเนี่ยครับ คือถ้ายิงย้อนกลับไปที่เดิมไม่ได้แล้วครับซิโซโก้เนี่ยนอนรออยู่แล้ว โอ้หักข้อที่ตรงนั้นไม่มีผู้เล่นของทางลำพูนดักได้นะครับ โอ้ยิงลูกนี้ร้ายกาจมากๆนะครับ
ธนกฤษ ลงมาในเพื่อนฝากบอลบ่อยเลยนะครับยังสดให้ธีรทรแล้วคืนมาลูกนี้อ้าวโดนอัดได้ฟาว
เดี๋ยวฟาวไปด้วยนะครับเจ็บตัวไปด้วยครับดูแตะบอลครับ แตะแล้วเนี่ยวิ่งสปีดไปแบบ เร็วกว่าเห็นนะครับ
ครับบุรีรัมย์ได้เดินเกมบุกต่อครับฟรีคิก ธีรทร ปั่นเข้าไปเสาไกลลูกนี้โขกมาไม่ตรงครับจังหวะของสุภชัยใจเด็ด
สุภชัยใจเด็ดนะครับ ธีรทร เปิดเสาไกลแล้วก็แบบนี่ครับพยายามจะหม่งหนุนเข้ามานะครับ
ธีรทร ให้ทาบินัส ธนกฤษลองเปิดเลยครับลูกนี้แล้วก็ชาร์จเรียบร้อยครับโอ้โหเอ้าเข้าเอ้าเข้าไหมเข้าเอ้าไม่เข้าครับ โอ้โห แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินน่าจะยกธงครับ โอ้ลูกนี้กว่าจะ <laughs> โอ้นี่ดีว่าบุรีรัมย์ได้ประตูถ้าไม่ได้ประตูนี่โอ้โหพูดกันยาวเลยครับแต่ว่านักเตะลำพูนเนี่ยขอประท้วงหน่อยครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว VR มันน่าจะมีภาพที่ชัดเจนนะครับ
เริ่มจากธนกิจอีกแล้วครับยิงโอ
โอ้ยลูกนี้ชัดเจน้ชัดเจนครับแบบนี้โอ้แต่สุภชัยครับ หนึ่งเสาหนึ่งบล็อกครับลูกนี้
ดูครับบอลมันเข้าไปตรงนี้เรียบร้อยไปแล้วครับ
ถือว่า ค่อนข้างจะชัวร์ 100% นะครับ
ครับ อิซูรี่นะครับแล้วดู
โอ้แล้วสุภชัยบิโซลี่จะซ้ำสุภชัยมาแย่งด้วยนะครับเนี่ย
คือนักเตะเองก็อาจจะไม่เห็นนะครับโอ้เต็มใบครับ 2-1 ครับบุรีรัมย์ แซงขึ้นนำ ดูครับปาแล้วบอลตกพื้นมัน
ดูตรงนี้ชัดเจนครับคือดูแค่เสาประตูกับลูกบอลก็ชัดอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วดูดิโซลี่ยัง <laughs> จะเอาให้ได้ครับ โอ้ยิงเข้าไปแล้วแล้วดูครับเนี่ยจริงๆน่าจะเห็นนะครับ แล้วสุภชัยมาช่วยยิงอีกทีก็ยังไปติดเสา
บอลของลำพูนครับสีโรดยัดมาให้ตาอัว เอ้าลูกนี้สวยเลยครับแล้วออสมันได้ซัดโอ้โหมีตัวบล็อก มานอนทันนะคิมินายอกแล้วเปิดจังหวะนี้ติดธนกฤษเอ้าธนกฤษพลาดแล้วมีจังหวะยิงบล็อกอีกแล้วครับคิมินายอกโอ้โหสองบล็อกครับช่วยเซฟบุรีรัมย์เอาไว้ ยังได้อยู่ครับมองมอลวินแหวกหนีทาบินัสแล้วไหลช่องนี้ติดคิมินายอกเล่นจริงที่หนึ่งบอลโอ้โห มันเบาเกินไปครับก็เลยไปเข้าซองคนนี้ครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน
โอ้โหผ่านเกมรับไปแล้วนะครับแต่บอลไม่ได้ไซส์หนีมือทางศิวรักษ์นะครับโอ้ลุยมาดีมากๆนะครับติดคิมอีกแล้วแล้วยิงสวนไปอีกทีนึงก็
นฤบดินทร์ ให้มาโอ้ยเข้าหนักครับจังหวะของชัยวัฒน์ไปฟาวใส่สุภชัย นะครับผู้ตัดสินก็แจกอยู่ดีเลยครับ
ครับ ดูครับ จะ พยายามหุบขาไว้นิดนึงนะครับแต่ก็ด้วยแรงเฉื่อยที่เข้ามาทำให้ อัดใส่ทาง โดนใบเหลืองไปนะครับอีกหนึ่งคน
ทางซ้ายธนกฤษ ให้ธีรทร ไปที่ทาบินัสแปะต่อทันทีเลยครับเอาละครับจังหวะธนกฤษเปิดลูกนี้แล้วโขกโอ้โหติดบล็อกนิดเดียวครับสุภชัยวิ่งมารอจุดนัดพบเสาแรกนะครับ
ครับ จริงๆเกมมันก็ยังพอมีโอกาสยังเปิด ได้ทุกหน้าเหมือนกันนะครับโอ้แต่เปิดมาตรงนี้เนี่ย เกือบสวย
โคศกชอบโคศกสนามมากครับทดเวลาแค่4 นาทีนะคำว่าแค่ที่แบบฟังแล้วมันดูจี้จี้ไงไม่ทราบเนี่ยเอาครับแต่จังหวะนี้โอ้โหซัดไปเข้าข้างครับ
ก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายดูครับแล้ว ตัดเข้าซ้ายตัวเองยิง คือมุมนี้มันน้อยด้วยครับพอเข้าซ้ายแบบ
ต้องโยนเลยหรือเปล่าครับลำพูน ให้มา ยัดมาตรงนี้เอาละครับอัครพงศ์ ไม่ผ่านนับติดทางคิมินยอก ครึ่งหลังนี่ดักจังหวะได้หลายครั้งเลยนะครับแนวรับชาวเกาหลีใต้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขัน 90 นาทีครับ เกมไทยลีกที่แม่กวงสเตเดียมนะครับลำพูนวอริเออร์ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป1-2นะครับ